มันก็ลืมสนิทเลย
คำว่าสบายเอ๊ะ ไม่ละดิ
แม
ไปด่าน่ไหนดีนะ
จ๋า
ไปเถอะ
ป่วยอีกแล้ว
ไม่มีด่านอะไรให้เราไปเลย ดูดิ
เราต้องไป
เมื่อก่อนก็จะมี่
ขอเงินแม
โลกอะเออ ต้องได้มาถ่ายคลิปตอนนี้ เผามืดดีกว่า
เก้า
ครับ
ซื้อยายเนี่ยยี่สิบห้าบาท ได้สี่ไม้
ยายไหนยายนั่นเหรอ
เออ บอกแม่หนูอยากกินฉันบอกไม่เอาแม่หนูอยากกินหมูปิ้ง
เอ้า ขนมจีนยังไม่หมดเลย
อ้าว
โหแล้วก็ไม่บอก กินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หนวดดำ
ก็เห็น
เดี๋ยวโชว์การแสดงหนวดดำให้ดู
ไอเป็นไง อ๋อใช่ไง
จะจะเล่นด่านนี้ให้แบบ
แล้วไหนกับข้าวอ่ะ
อืมไอ้โอ้มึงเนี่ย
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ยมีแต่โหดโหดอุ้ยไอ้พวกนี้มันหนีไม่ได้โหดก็มัน
เออก็ไม่ให้แม่ เอ๊ะ
ยังโหด
แหม
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
มึงตบไปเลย ไอ้นี่นี่
ไม่ไหว หนาวไม่ไหวเลย
ได้เลย แม่เป็น เหรอ ขึ้นเหรอ เอาพาไปไปกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
แป๊บนึงลงคลิปก่อน
คิดอะไร